อระหัโตสัมมาสัมพุทธานะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะัโตสัมมาสัมพุทธาส้านอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณโอกาสนี้ไปเป็นโอกาส ฟังธรรมปฏบิบัติบูชาไปในตัวได้แก่การนั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ง่ายสบายไม่ต้องยุ่งยากคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกบริกรรมภาวนาพุโทโธรวมจิตรวมใจเข้าไปภายในจิตใจของคนเรานั้นดวงจิตดวงใจที่อยู่ของจิตของใจนั้น มีโยภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปไม่ได้อยู่ภายนอกภายนอกนี้ทันว่าสังขารมานกิเลสมานขันธมานมานกิเลสต่างๆนั้นมันวิ่งรอบตัวของคนเราอยู่เวลานั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาตั้ง อธิษฐานในใจของตนว่าจะทำจริงปฏิบัติจริงจะโลดละตัดปดปล่อยกีรตสตัณหามานะทิฏฐิอันมีวโยในจิตในใจนี้ให้หมดไปสิ้นไปอารมณ์เรื่องราวต่างๆอันเป็นอดีตอนาคตไม่ต้องเก็บมาสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วไม่ควร เอามาคิดนึกในเวลาภาวนานี้และสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงอนาคตตการข้างหน้าดีชั่วประการใดก็ให้ยกเว้นว่าสิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึงไม่ควรไปนึกไปคิดจงรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ดวงใจที่มีอยู่ขณะน,นี้เวลานี้ปัจจุบันนี้นึกพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นในการรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นเชียก่อนการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี่ จดแรกแล้ว่ะรวมจิตเข้ามาสงบจิตเอาจิตใจให้อยู่ได้ไม่ให้แสตายลุ่มหลงไปตามอารมณ์ต่างๆเนี่ยเพียนละเพียนดับอยู่ในหัวใจคำว่าจิตคำว่าใจนั้นไม่ได้ไปที่ไหนมีอยู่ภายในตัวภายในใจนี้ทุกๆุกคน แต่อารมณ์ของใจมันคิดมันนึกมันปรุงแต่งออกไปไม่จบไม่สิ้นด้วยอำน,นาจของกามะตัญหาภาวะตัญหาวิภวะตัญหานี่เองพาให้จิตใจดิ้นลนวุ่นวายกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลาเวลานั่งสมาธิภาวนาจึงต้องตั่งอกตั้งใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน อย่าให้จิตใจมันหลีลงไปหลับอันการหลับไหลนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับนั่งภาวนาเพราะพระพุทธเจ้าต้องการสติความละลึกได้ต้องการสมาธิจิตตั้งมัน่นต้องการปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร เราต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้และอย่าไปคิดว่าอะไรอะไรมันก็มีแต่ยากอันคำว่ายากลำบากนั้นเป็นนโยบายของมารกิเลสพยามารมารกิเลสนั้นจะทำดีแล้วมันจึงขัดข้องมีเรื่องขัดคออยู่เสมอ ไม่ว่าคนใดจะทำบุญให้ทานมารกิเลสมันก็คอยขัดขวางห้ามไม่ให้ทำเหตุการณ์ของมารกิเลสนั้นมากมายหลายอย่างผู้ตั้งใจไม่ดีจิตใจไม่สงบตั้งมั่นแล้วย่อมหลงกลมารยาของมารกิเลสอยู่ตลอดเวลาคือมันคอยขัดข้านอยู่เสมอ จะรักษาศีลแต่ละครั้งละข่าวก็ต้องตัดศีลใจลงไปจริงๆจ,งจ,งจึงจะทำได้เพราะว่ามารกิเลสมารกิเลสภายในนี้คนเราไม่ค่อยจะรู้มันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ไม่ไกลเหมือนอย่างอื่นตัวสังขารมารตัวกิเลสมารเนี่ยมันเชื่อมซอนหัวใจอยู่ตลอดเวลา ส่วนมากนั้นก็คือว่ามันห้ามไม่ให้ทําจะนั่งสมาธิภาวนาก็อย่าเพิ่อนั่งเลยจะไหว้พระสวดมนต์ก็ผัดวันกันรุ่งกันเวลาอยู่ลักษณะอาการอย่างนี้ท่านให้รู้เท่าทัานว่าเป็นล่วงของมารมารผู้ฆ่าผู้ทำลายไม่ใช่ผู้หวังดีให้แก่เราท่านทั้งหลาย จงยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นอย่าได้ทอดแท้ในหัวใจเพราะว่าคนเหล่านั้นจิตใจเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วเลยดวงใจถ้าหว่าใจจะเอาจริงๆนะมันได้ทุกอย่างในโลกนี้ในธรรมะนี้ ท่าววาจิตใจนี่แหละมันมาทอดแท้อท่อนแอว่าเป็นไปไม่ได้เอาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ถ้าอารมณ์เช่นนี้บังเกิดมีขึ้นก็เลยยุ่งเหยิงไปภาวนาไม่ได้จะภาวนาเมื่อเด็กเมื่อนุ่มก็ว่ากำลังเลิดเพลินไปตามอารมณ์กีเลสขอให้ได้รับความสุขสบายอย่างนี้เสียก่อน เหล่านี้ล้วนแล้วแระมาณกิเลสทั้งนะั้นใครไม่รู้ก็หลงติดโย่ข้องอยู่กับสังขารมานกิเลสมารขันธมานคำว่าขันธมารลูกป,ประขันของคนเหล่านี่แหละมันเกิดเวเอเกิดเยทนาขึ้นมาอย่างสุขเวทนาสุขกายสบายใจก็ไม่มีเรื่องราว แต่ว่าถ้ามันทุกขหายขึ้นมาแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคชนิดใดก็ตามเมื่อมันบังเกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์คนเราแล้วไม่รู้เท่าแต่คนมารยาของขันธมารยีเลศมานสังขารมารมันก็มาเอาร่างกายเอาตัวนี่แหละมาเป็นเครื่องแก้ อย่างเราจะนั่งสมาธิภาวนาตัดอ,อกตัดใจออกจากอารมณ์ต่างๆแต่ขันธนา,านมันก็อ้างว่าเราเน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวบ้างร่างกายไม่สบายบ้างกินอิ่มเกินไปบ้างกินไม่พอบ้างอ้างหนาวอ้างร้อนอ้างฝ้าอ่างฝนอ้างทุกอย่างทุกประการน,นั่นแหละ ถ้าผู้ปฏิบัติไม่รู้เท่าทันเลยไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติบูชาภาวนาเลยกลางคืนก็ว่ากลางคืนกลางวันก็ว่ากลางวันเมื่ออยู่ในที่ทุกทีด้วยผู้คนลดลาคนหมู่มากก็ว่าเป็นเพราะคนหมู่มากเราภาวนาจิตใจจึงไม่สงบระงับ นั่นมันก็หลอกลวงอย่างเลยทีนี้เมื่อเรามาสู่สถานที่วิเวกที่ภาวนาถ้าขึ้นเขามันก็เอาเหตุการณ์ของการปีนป่ายขึ้นเขาเป็นเครื่องแก้เครื่องอ้างว่าเราแก่ชราบ้างหรือเราปีนเขาไม่ไหวจะอยู่ที่นี่ก็ภาวนาถ้าจะไม่ไหวล่ะ เมื่อได้จะออกพรรษาจะลาพระเจ้าเมคอว่ามานสังขารเล่เหลี่ยมมารยาของมานสังขารทางนั้นจะปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมามันมาอ้างเอาธาตุเอาขันเอาตัวเอาตอนนี้ถ้าเราปัญญาอ่อนก็รู้ไม่ทันตามมันไปผลที่สุดธรรมดามานไม่ใช่ผู้หวังดี ยอดพูดจะเอาไปฆ่าใครตามมันไปมันก็ฆ่าทิ้งเท่านั้นเองพระพุทธเจ้าของเราเพราะองค์รู้เท่าทันรู้เท่าทันมารกิเลสรู้เท่าทันขันธมารท่านไม่ตามไปท่านตัดทิ้งละทิ้งปล่อยทิ้งวางทิ้งมัวตัดออกปล่อยวางออกได้หมด จิตก็ไม่วุ่นวายกังวลประการใดพุทโธอยู่ที่ใจนี้ทมโมสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี้นั่งสมาธิภาวนาได้ทุกวันทุกคืนทั้งยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถการภาวนาที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่เฉพาะปต่น,นั่งภาวนายืนก็ภาวนาพุทโธได้ เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาพุทธโธได้ไม่ขัดขอ้อถ้าตั้งใจจริงๆแล้วทุกลมหายใจเข้าออกเป็นที่ภาวนาได้ทางนั้นลมเข้าไปก็เตือนใจของเราว่านี่ความตายมันอยู่ที่ลมหายใจอายุไม่ใช่วันคืนเดือนปีอย่างเรานับกัน อายุชีวิตจริงๆมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละถ้าลมนมี้เข้าไปออกมาไม่ได้ก็ตายลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายความตายนี่แหละเป็นอุบายตัวนจิตใจเราท่านทั้งหลายอย่ามัวไปหวาดสะดุง้งกลัวตายมัวดถงเวลาแล้วท่านว่าตายใบ้ทุกเวลา แต่เมื่อยังไม่ถึงกกภาวนาทำความเกิเลสความโกรธโลภหลงในจิตใจของเราให้หมดสิ้นไปไม่ให้จิตใจท้อถอยท้อแท้อ่อนแอไม่เอาไม่ให้ใจขุ่นคล้องมองใจด้วยอารมณ์ใดๆให้ใจใสสะอาดเรียกว่าใจแจ้งใจสว่างใจดิบใจดีใจหยุดใจอยู่ใจรู้ภาวนาอยู่ตลอดเวลา โรประคันนี้มันเปลี่ยนไปมาวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่าได้แก่ยืนโดนนั่งนอนมันก็วนอยู่เท่านี้แหละตั้งแต่โกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายก็ยืนโดนนั่งนอนอยู่อย่างนั้น เมื่อผู้ปฏิบัติมาเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนภายในจิตใจของตนแล้วก็จะได้ลงภาวานาตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญไม่ทอแท้อ่อนเอในหัวใจเมื่อว่าตั้งใจอยู่พิจารณาอยู่ซึ่งรูปนามกายใจอันนี้อีกไม่นานก็ต้องแก่ชรา,าลงไปโดยลำดับลำดับที่เมื่อแก่ชรา,าก็ไม่ชอบแล้ว เพราะว่าคนแก่นั้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอะไรมันก็มารวมเข้าไปเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงยิ่งจิตก็ไม่ชอบเพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันแสดงใกล้เข้าไปหามรณนะกรรมฐานคือความตาย แกมาเท่าไหรความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารน,นี่มันเกิดมีขึ้นมาเองใอสิ่งที่ไม่ดีนะั้นเราไม่ปรารถนาก็จริงแต่มันก็บังเกิดมีขึ้นมาได้จึงต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตในใจของเราให้มันจริงๆ ในเวลาสูดลมเข้ามาก็ให้จิตใจโล่งโปร่งเย็นสบายเหมือนธาตุลมลมออกลมเข้าลมนี้จะนั่งนอนยืนเดินอย่างใดธาตุลมก็มีอยู่อย่างเก่านี่แหละจะเห็นได้ง่ายๆก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกนี้เป็นอุบายภาวนาของพระพุทธเจ้าเรา วันที่พระองค์จะได้ตัดสู้พระองค์ภาวนาอนาปาลมหายใจจนจิตใจท่านสงบปร,ระงัดตั้งนั่นเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิในคืนวันนั้นเป็นวันเดือนเพ็ญพระองค์ก็ดิบตัดพิเลสเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นหันแหลกลงไป ตั้งใจบริกรรมภาวนาเอาดวงจิตดวงใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติอยู่เสมอทุกคนถ้าหวาวตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆแล้วไม่ต้องไปล่องขอจากพระพุทธเจ้าเป็นการทำความเพียรละกิเลสในจิตในใจในตัวของเราเอง ไม่มีผู้อื่นจะมาละกิเลสให้แก่กันได้บูแต่เวลาคนเราบริโภคอาหารถ้าเราไม่บริโภคให้แต่ผู้อื่นเขาบริโภคเราจะอิ่มไหมนั่นก็อิ่มไม่ได้การปฏิบัติบูชาภาวนาจึงเป็นเรื่องของตนคนเดียวไม่ช่เรื่องหลาย ผู้หลายคนจะมาช่วยได้ห้องหัวใจมันมีอยู่ดวงจิตดวงใจอันเดียวนั่นแหละเมื่อกำลังจิตใจของผู้ใดมีความสามารถอาศจรรเด็ดเดี่ยวไม่มีความท้อถอยพุทโธในใจเนืองนิดติดต่อกันไปจริงๆไม่นานความรู้ความเข้าใจย่อมเกิดมีขึ้น โดยเฉพาะคือความสงบจิตสงบใจเมื่อสงบจิตใจลงไปได้ปัญญาวิชาความรู้มันก็อยู่ในดวงจิตดวงใจนี้เองเมื่อมีอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นนั่งแบบไหนก็เป็นนั่งภาวนาทั้งนั้นคือใจมีสติอยู่ภายใน,นยืนอยู่ที่ไหนที่โยนของเรานั้นก็เป็นที่ยืนภาวนาทั้งนั้น ไม่ต้องไปหาสถานที่ภายนอกท่านหาสถานที่ภายนอกเลยไม่รูา้จักการตั้งอกตั้งใจไม่รู้จากรวมจิตใจของตนเข้าไปภายในปล่อยให้ถีนถ่นมิถิมะมิทะความง่วงเหงาเหานอนเข้ามาทับสมใจก็เลยไม่รู้เรื่องเราลู่ลาแนั่นทุกลมหายใจเข้าไปทุกลมหายใจออกมาตวนใจของเราให้ รู้สึกว่าหมอนกบความตายจะมาถึงเข้าอย่างนั้นแหละคนเราแม่จะอยากกลับอยากนอนอย่างไรถ้าความตายมาใกล้เข้าล่ะมันนอนไม่ได้อย่างว่าไปภาวนาอยู่ในป่าเสือโค่งมันมาเฝ้าจะกินเลือดก,กินเนื้อเราอยู่เนะมันหลับไม่ได้แหละคุณกลัวตายกลัวเสือกิน เราต้องตั้งใจอยู่และลึกถึงอยู่ซึ่งความตายจิตใจจะได้ผ่องใสสะอาดปราศจากมลทินโทษกิเลสราคะโทสามโมหะจะได้เบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปเมื่อกิเลสหมดไปสิ้นไปแล้วอันนั้นแหละสำคัญ ถ้ากิเลสยังไม่หมดไปสิ้นไปในตัวกิเลสราคะโทสะโมหะนี่มันมารยาสาไถกมีอยู่ทุกเวลาถ้าเราหลงก็ได้หลงไปถ้าเรารู้ก็ได้รู้ไปนั้นให้ทุกทุกคนรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจของตนให้เต็มที่อย่าได้มีความพลั้งเผลอ เรียกว่าสติสติความระลึกได้ก็คือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี้เองเป็นผู้ระลึกได้ระลึกได้ว่าอย่างไรระลึกได้ว่าเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เป็นเวลาภาวนาทําใจให้สงบระงับเป็นเวลาสร้างคุณงามความดีใหม่ในหัวใจของเรา เมื่อจิตใจดวงน,นี้มารวมมาสงบตั้งนั่นอยู่ภายในแล้วก็เย็นอกเย็นใจสบายในอกในใจนั่นเองให้พากันรวมกำลังความสามารถอาหหารขึ้นมาในจิตใจของเรานั่นเรียกว่าตั้งใจเอาให้มันสุดแรงเกิด ไม่ยอมให้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันหนึ่งอันใดมาคักจูงพยุงให้จิตใจหลงไหลไปตามอำนาจของตัณหาทุกขณะทุกเวลาจงเป็นผู้ตื่นอยู่ไม่ให้จิตใจมันหลับเยาวรวงกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้ได้ได้อะไรดีอะไร ก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับการภาวนาละกิเลสการเพ่งมองในใจของเราเองว่าเป็นทุกข์เป็นความเดือดร้อนอยู่ตลอดการคนเราทุกคนนี้แม่ตัวเราบุคคลอื่นแล่ว่าก็เหมือนเหมือนกันมีชาติความเกิดเป็นทุกข์เป็นการริเริ่มมีชลาความแก่นามลนะคือความตาย มะละนาภัยคือความตายนั้นไม่มีบุคคลผู้ใดเจรักสารนด้งาแต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆก็ไม่ใช่เป็นของญาติมันอยู่ในวิสัยของผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินั้นต่างหากจงพากันลวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจจริงๆ จิตใจนั้นมาอาศัยอยู่ในเรือนล่างคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละได้แก่เกสาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโตจะตะโจหนังมังสังนื้นนาฮารูเอ็นอัธิกระดูกอัฐิมินชางยัวในกระดูกวัดตังม้ามหัพยังหัวใจยะกันังตับกิโลมาตังผังคือปิหากกังไตตับผาสังปอด อันตังไสใหญ่อันตะกุนงังไสน้อยอุตริยังอาหารใหม่กะรีสร้างอาหารเก่ามัฏฐเตมัทฐรุงคังยั่วในสมองศีรษะติดตังน้ำดีเสีมหางน้ำสเลตปุโคน้ำเหลืองโลหิตตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหือเมโทน้ำมันข้นอัสุน้ำ,นนนำตาวะสาน้ำมันเหลว เทโลนำลาลสิงคานิกาน้ำามูกลาสิกานั่งไขข้อมุดต,ตังน้ำมูดอาการสามทุสองนี้ท่านให้พาก,ารกรันกำหนดพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของปฏิกูลโสโครกในร่างกายของเหล่านี้ ตา่างหากว่ามีอะไรมาถูกมาตำเข้าเมื่อขาดนิดหน่อยเท่านั้นแหละเลือดจะไหลออกมานี่ลหลร่างกายสังขารไม่ใช่เป็นของสวยของงามไม่ใช่เป็นของยั่งยืนถาวรชั่วฟ้าชั่วดินเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้มันก่อนมีความตายได้งนนั้นพวกลมหายใจเข้าออกยาได้กระนาย มองหนชีวิตของเราจะแตกดับอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกการหลับนอนก็หลับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เอาปัจจุบัน,นธรรมเข้าไปจับเอาไปสอนเมื่อสอนดูจิตใจมันก็ตั้งมั่นลงไปได้จงพางกันรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้สามารถด่านาน ไม่ให้มีความนิตกวิจารณช่วงซ่านลำคาญไปตมนนามอำนาจกิเลศฉะนั้นโอบายต่างๆดังกล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนด